สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ ช่องหนึ่งนกพากินแซ่บครับพี่น้องครับ มื้อนี้เมนูเมี่ยงครับ
เมี่ยงนะคะ กินผักเยอะๆ มี
มีกุ้ง
นะคะ มี
ปลาหมึก หมูสามชั้นครับแล้วก็
ค่ะ ปลาทูนิดหน่อย
ใส่กับเส้น
เส้นค่ะ มีเส้นหมี่
ครับ
แล้วก็ขนมจีนนะคะ
ผักก็สิเป็นพวกผักคอส ผักสลัด ต้นหอม ผักชีครับ น้ำพริกกะตำเองคือเก่า
น้ำพริกถั่วตัดนะคะ
ครับ มาครับพี่น้องครับ มา ใส่ไข่แดงนำเนาะ ไข่เค็มบ่
ไข่เค็ม
มาครับ <laughs> มา ใส่น้ำ โอ้ย พอดี
อันนี้อาหารสุขภาพนะคะ
อาหารเพื่อสุขภาพครับพี่น้องครับ มา กินกับผักหลายๆ มีทั้งขนมจีน มีทั้งเส้นหมี่ครับ มา คำแรกป่ะ คำแรกผมก็สิใส่จัก ใส่ครบเลย <laughs> ใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึก
ข้นมาก ข้นๆ เต็ม
ใส่ คำ นี่ สามกษัตริย์เลยบัดนี้ คำใหญ่ๆ ครับพี่น้อง อุ้ย มา มา เอาได้บ่ล่ะ มาครับ คำใหญ่ๆ โลด <laughs> แซ่บ ใส่สลัด ใส่ผักคอส โอ้ เข้ากันดีครับพี่น้องครับ เมนูสุขภาพครับ ปลาหมึกครับ ใส่ให้ครบ ใส่มือโลดจั่งแซ่บเนาะ
กินเมี่ยงต้องใช้มือ
เนี่ย มาครับ
น้ำจิ้มก็จัดจ้าน
คำใหญ่ๆ คือเก่า เอาขึ้นบ่ได้ อ่ะ ขอเข้าทางขวาง อื้อหือ หอม กินผักเยอะๆ มา ยัดเข้าคือเก่าครับ
ขาดอะไรเนาะ สะระแหน่บ่
ไม่มี ไม่มีสะระแหน่
ไม่มีสะระแหน่ เริ่มของผม
มันปลาทูครับ ลองใส่ปลาทูเบิ่งจาน
แซ่บคือเก่า หอยแครงเนาะ
ถามว่ากินเบิดบ่ บ่เบิดครับพี่น้อง <laughs> กินบ่เบิดครับ กินโชว์หลายๆ ครับ เพราะว่า <coughs> กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวสิมีหลานมีคุณแม่มากินต่อครับ เป็นครอบครัวใหญ่เนาะ อย่าเฮ็ดหลายๆ โอ้ ผักกาดแก้ว
ชนกัน
คักคัก คำใหญ่ๆ โลดครับ อุ้ย เกือบตก แซ่บครับพี่น้องครับ โอ้ย กินต้นหอมเข้าไปนี่ <coughs> ออกดังหินๆ เลย โอ้ย
เผ็ดด้วย
ต้นหอมมันเผ็ดอยู่แล้ว มา มา สุดยอด ครับ ครับ
อาหารเพื่อสุขภาพนะ ผักเยอะๆ
ผักหลายๆ ครับพี่น้องครับ น้ำจิ้มกะ โอ้ เข้มข้นขนาด
ใส่ถั่วตัด เผ็ดต้นหอมเนี่ย
แซ่บครับ
มื้อนี้ก็เรียบร้อยนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพวันนี้นะคะ มีทั้งหมูต้ม ปลาหมึก กุ้งนะคะ แล้วก็ผักเต็มถาดนะคะ แกล้มก็มีเส้นหมี่กับเส้นขนมจีนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีครับ